ถ้ากู้ก็ต้องคืนพร้อมดอกเบี้ย และ MIT บอกว่า อู้ 95%ในเงินลงทุน AI มันไม่ก่อให้เกิดผลตอบแทนนะ อ้าว อย่างนี้ซวยแล้วดิ อย่าพึ่ง ยังไม่ซวยตอนนี้ อย่าพึ่งตกใจ กู้ตอนนี้มันไม่ได้แปลว่าต้องคืนตอนนี้ไง มันจะไปแบบตื่นเต้นก็คือตอนที่ถึง due กำหนดที่ต้องชำระคืนนั่นแหละ ถึงตื่นเต้นแปลว่าอะไร แปลว่า AI ยังมีเวลาที่จะสร้างกำไรไง ถ้าทำได้นะแล้วจริงๆ ถ้าเกิดว่าสร้างกำไรไม่ทันจริง ๆ ก่อนที่จะถึงชำระกู้เพิ่มหรืออะไร default เบี้ยวหนี้ทำได้หมด แต่ถ้า default ขึ้นมาก็คือใครถือหุ้นไว้ก็คือทิชชู่มียังซับน้ำตา เออ <laughs> ทีนี้กลับมานะ บางคนก็คิดแล้วว่าหูยเป็นไปได้เหรอ AI ไม่สร้างกำไร ตอนนี้ใครๆก็ใช้นะ AI อ่ะ เออ มันดูสุดปังมากเลย ไม่สร้างกำไรได้เหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอใช้ก็ใช้นะ ChatGPT อ่ะ Gemini ใช้ก็ใช้ ใช้อีกหลายโปรแกรมเลย คุณใช้ไหมใช้ ใครๆก็ใช้กันทั้งนั้นแหละ แล้วรู้ว่าข้อมูลจาก McKnight Advisory Group นะชาร์ตนี้บอกว่าบริษัทต่างๆนะ คือแบบ adopt AI กันมากขึ้น แบบปีนี้นะล่าสุดมากขึ้น 9.2%เลย มากกว่าตอนต้นปีอีก ตอนต้นปีคือเพิ่มขึ้นมา 7.4%ไง เอ้ย ถ้างั้นมันผิดพลาดตรงไหนเหรอ มันถึงบอกว่าไม่สร้างกำไรอะเอาข้อมูลอะไรมา กลับไปที่ MIT นะคะ งานวิจัยของ MIT บอกว่าตอนนี้ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอะไรใด ๆ ในวงการ AI ทั้งหมดเนี่ย 40%เป็นธุรกิจ AI LLM Large Language Model ที่เป็น simple task อย่างเช่นอะไร draft email สรุปบทความ แปลบทความ ทำรูป ทำวิดีโอ สนุกเนาะ จดโน้ต จดโน้ต ไม่ต้องมานั่งจดแล้ว เอา AI ฟังแล้วมันขึ้นมาให้อย่างนี้เลย เออ ใช้กันหมด แต่ที่ว่ามามันคืออะไรรู้ปะมันคือการใช้งานระดับ individual ค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยที่เรียกธุรกิจ AI ตอนนี้นะคะว่า Shadow AI Economy ที่หมายถึง AI ที่เหมาะกับแค่ระดับพนักงานทั่วไปอะอย่างดีระดับผู้บริหารก็ใช้อะซึ่ง AI ตอนนี้เป็นเทคโนโลยีที่สร้าง productivity ในระดับแค่บุคคล ซึ่งมันก็ดีแหละ ไม่ใช่ไม่ดี แต่ประเด็นมันก็คือว่า AI ลงทุนไปแสนล้าน แล้วถ้าเกิดเอามาใช้ได้ดีแค่ระดับบุคคล มันจะสร้างกำไรได้เท่าไหร่ ลงไปแสนล้านอะกำไรที่คาดหวังมันจะต้องระดับแบบล้านล้านไหม พอ AI มันเอามาใช้เป็นระดับบุคคลต่อให้มันดีแค่ไหนอะมันก็ยากที่จะวัดมูลค่าออกมาเป็นตัวเลขเลยว่า องค์กรสร้างกำไรได้มากเท่านี้จากการที่พนักงานมี AI ในการ draft อีเมลให้มันยาก AI มันควรจะแล้วมันก็ถูกออกแบบมาว่าจุดประสงค์นะ คือมันควรจะมาแบบ disrupt อุตสาหกรรมอะไรสักอย่างเลย แล้วก็ปฏิวัติอุตสาหกรรมเลย เป็นระดับองค์กรที่ใช้กันแล้ววัดจำนวนเงินที่ประหยัดได้เลยลดค่าแรงได้เป็นระดับแบบหูรวมๆกันเป็นหลักล้านล้านดอลลาร์สหรัฐอะไรแบบนั้นนะมันถึงจะคุ้มค่าเงินลงทุนเป็นแสนล้านเนาะ